สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ไฟดับแต่หัวค่ำ ก็เลยว่าจะขายของเลยก็เลยไม่ได้ขายของครับ ไฟเพิ่งมา ไม่รู้ว่าจะได้ขายไหมตอนเย็นครับ เพราะว่าครึ้มบรรยากาศครึ้มอยู่ครับ บรรยากาศอบอ้าวอยู่นะครับ บรรยากาศอบอ้าวอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์ไหมครึ้มอยู่ ฟ้ามีเมฆ เป็นฟ้าหลัวๆตอนเย็นก็น่าจะตกอีกนะครับ ดูก่อน ว่าอยากจะขายของนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ก็กลับไปบ้านแม่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เอาอึ่งอ่างกับ กบเขียดครับ มาให้แม่ ก็แม่ไม่อยู่ครับแม่ไปหาเห็ดเพาะ <laughs> แม่ไม่อยู่ ก็ว่าจะไปทำธุระที่อำเภอนะครับ แต่รอเอกสารอีกอันอย่างหนึ่งยังยังไม่ได้นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็วันหยุด ถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็นู่นแหละครับ วัน เปิดทำการนู่นแหละครับ แต่อยากจะขายของอยู่ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะได้ขายไหมครับ Wi-Fi ติดติดดับดับๆครับมาแบบนี้ก็ติดติดดับดับๆใช้เน็ตมือถือธรรมดาครับ มันอากาศครึ้มครับ ลงไป เต่างอยเมื่อเช้านี้ก็มีแต่รถจอดที่ภูผายนอุทยานภูผายนครับ เขาไปหาเห็ด เห็ดพอออกแล้วครับ กิโลละพัน น่าสนใจ <laughs> เดินเขา แม่ก็เลยไปเลยครับ วันนี้ กลับไปบ้านกินข้าวคนเดียวครับวันนี้ ซื้อลาบซื้อต้ม กับลวกผักนะครับ ว่าจะ ไปกินกับแม่แต่แม่ไปตั้งแต่เช้าไปกับเพื่อนนะครับ ถ้า Wi-Fi ดีคงจะได้ขายนะครับ อากาศหน้าฝนแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ขายของ ขาดรายได้ไปหลายวันแล้วครับ เกือบยี่สิบวันเนาะ ไม่รู้ว่าขายแล้วมันจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานแล้ว ก็รอเอกสารอยู่ ถ้าไม่ได้วันนี้ก็นู่นแหละครับ เปิดเปิดทำการนู่นครับ พรุ่งนี้ก็ได้ยินว่าวันหยุด ทำธุระให้เสร็จแล้วค่อยมาทำความสะอาดบ้านนะครับ ตอนนี้กินข้าวอิ่มขับมาขับรถมาจากบ้านแม่นะครับ ง่วงมากครับ เดี๋ยวนอนสักงีบก่อน เพราะเมื่อคืนนี้ไป ไปจับกบจับเขียดประมาณตีหนึ่งครับ ไฟก็ยังไม่มาครับ ผมไปเมื่อคืนนี้ ไปเอาแค่พอกินพอครับ เยอะอยู่ครับเมื่อคืน แต่คลิปนั้นติดเหลืองครับ ไม่รู้จะแก้ยังไง <laughs> ติดเหลือง เมื่อคืนนี้นอนข้างในครับ เพราะว่าฝนแรงข้างในห้อง ปกติผมนอนข้างนอกนี่แหละ ชั้นบนข้างนอก เย็นสบายครับนอนข้างในมันร้อน อ้าวเห็ด ตอนเย็นผมว่าจะตกอีกแบบนี้ เมื่อคืนนี้ตกแรงมากนะครับ เมื่อคืนนี้ แต่ที่บ้านมะนาวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ บ้านมะนาว คนเมฆเยอะฟ้าหลัวแต่มองออกไปในเลื่อมตามากครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลค์ด้วยนะครับ เพื่อจะมีรายได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ช่องนี้เป็นช่องครอบครัวนะครับ ขอบคุณพี่สาวใจดีทุกคนนะครับ ขอบคุณแม่ๆที่ใจดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ไม่รู้ว่าต่างคนต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่ได้ก็มาพบมาเจอกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ก็เวลาผมขึ้นไลฟ์ก็พี่ๆพี่ปานอาก็คุยกันได้นะครับ ว่าใครอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ผมก็อยากจะถามทุกคนอยู่ว่าใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ถาม ถามเรื่องทุกข์เรื่องสุขนี่นะครับ ว่าอยู่บ้านนั้นบ้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะถามอยู่ เผื่อผมอยู่จังหวัดไหนนะเผื่อผม เผื่อผมไปไปผ่านไปนะครับ อาจจะแวะนะครับอาจจะแวะพี่ป้าน้าอา เผื่อผมมีโอกาสไปนะครับต่างจังหวัดนะครับ อยากจะแวะ พูดคุยสวัสดีสักครั้งหนึ่งหรือว่า ทานข้าวสักมื้อหนึ่ง ถ้าถ้ามีโอกาสนะครับก็ ผ่านไปก็โทร โทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์ว่าผ่านไปจังหวัดไหนนะครับ ทักหลังไมค์มาได้นะครับ หรือเผื่อใกล้ๆแล้วผมแวะไปทานข้าว สักมื้อหนึ่งนะครับ หรือว่าเลี้ยงข้าวกันเป็นพี่น้องกันนะครับ ถือมีโอกาสนะครับไป ก็รอเอกสารยังไม่โทรมาเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ ยังรักและเป็นห่วงนะครับ ในช่องพ่อน้องชมพู่นะครับ แฟมิลี่นะครับช่องครอบครัวนะครับ ขอบพระคุณพี่ป้านาอาทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ ทีมประแจด้วยนะครับ หวังว่าขึ้นไลฟ์แล้ว พี่ป้านาอาคงไม่ลืมผมนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย สวัสดีสวัสดีครับ